วันนี้ก็จะมาดูรถ Yamaha pg วัน โดยรถรุ่นนี้นะผมก็ ซื้อมันเพราะว่ามี choice ก็คืออยากได้รถที่ไว้สำหรับการลุย แล้วก็ทุกของได้เยอะไว้สำหรับผมทุกของไปเดินป่าหรือว่าไปแคมป์นะครับและตัวนี้นะก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี นะซึ่งถามว่า ซีซี เยอะไหมก็ไม่ได้เยอะ แต่ก็สามารถขับลุยได้ในระดับหนึ่งนะก็ไม่ได้ถึงขั้นรถวิบากนะแต่ก็สามารถขับขึ้นเนินอะไรต่างๆได้ โดยความเร็วสูงสุดนะที่เคยทำได้ที่ผมเคยลองนะก็รถเปล่าๆเลยขับได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับ ขึ้นถึงหนึ่งร้อยสิบแต่เมื่อเราทุกของนะเริ่มใส่ออปชั่นครบก็ได้ประมาณเก้าสิบกว่าๆส่วนอัตราการสิ้นเปลืองนะที่ผมเคยลองนะก็ เต็มถังห้าลิตรได้ประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลนะครับซึ่งสองร้อยกิโลนี้คือไม่ได้หมดแบบหมดเลยนะก็คือยังเหลือในถังอยู่ ซึ่งผมก็ไม่กล้าเสี่ยงที่จะไปต่อในตอนนั้นนะครับได้มาสองร้อยห้าสิบกว่าๆนะครับตัวนี้ แต่ก็สุดท้ายถ้าหากเราขับเราก็ขับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลก็เติมได้แล้วนะเพื่อความชัวร์มาเริ่มที่ตัวรถนะครับ เริ่มจากล้อล้อก็จะได้ ยางแบบนี้เลยยางมันรูปข้าวโพดก็จะได้ขอบสิบหกนะค่อนข้างที่จะ หายากแล้วก็หายางในหาเปลี่ยนยากซึ่งยางตัวนี้ที่แถมมา ก็ค่อนข้างรั่วได้ง่ายก็คือต้องมียางอะไหล่พกติดตัวตลอดแล้วก็มีสเปรย์สำหรับปะยางนะครับแล้วก็ปั๊มลมก็ค่อนข้างเยอะอยู่ ไปมากันที่ช่วงหน้า ช่วงหน้ารถก็เริ่มจากบังโคลนนะบังโคลนนี้ผมก็ซื้อมาจาก แอป แอปส้มนะสามร้อยบาทแล้วก็มา เชื่อมติดนะครับทำตัวบล็อกเองนะครับ แล้วก็ตัวไฟไฟหน้าก็ซื้อตะแกรงนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับมาติดไว้ ส่วนด้านบนนี้ก็ซื้อตัวอะไรของรุ่น รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยตรงรุ่นแต่ซื้อมาแล้วก็มา มา เชื่อมนิดนึงเชื่อม ต่อนิดนึงนะครับ ตัวนี้ ส่วนมาที่ชิวชิวหน้านี่ก็ได้แรงบันดาลใจจากพี่เบนซ์ไกจินนะ บอกจริงว่า <laughs> ผมคลั่งแกมากก็เลย ทำลายนี้ตามมาก็ ดูดันอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น handguard handguard ซึ่งก็ประมาณคู่ละสี่ร้อยบาทก็ช่วย save เราได้เยอะเวลาเราขับ เวลาเราขับในช่วงที่เป็นป่า กิ่งไม้อะไรก็ไม่ควาดโดนแล้วก็ตอนช่วงที่เราล้มก็ช่วยเราได้เยอะทำ handguard มาตรงที่ด้านในนะด้านในตรงนี้ก็ เป็น ที่ล็อกโทรศัพท์ของ Moto Wolf อันนี้เป็นจิ๊กของปอนมา อันนี้ก็ของ Moto Wolf เหมือนกัน นะครับเห็นแต่ไม่ได้ติดอะไรเลยว่าจะ ติดพวกปุ่มอะไรต่างๆต่อมาที่ กระจกหลังกระจกหลังผมก็เสริมไปตัวนี้ขึ้นมานะเพื่อ เวลาเรามองรถปุ๊บเราได้ มองมุมได้กว้างขึ้นก็ช่วยได้เยอะเลย มาที่ตรงนี้นะก็จะเป็น crash bar กับตัวกันแคลง ซึ่งตัวกันแคลงนั้นก็เป็นของเทปนะครับ ตัวของเทปแต่ผมเอามาเจาะรูเพิ่มเพื่อให้มันระบายอากาศได้ดีกว่าเดิมนะครับ ซึ่งตัวของตัวเทปนี้ข้อเสียก็คือมันจะมีเสียงนะเสียงก้องขึ้นไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้มากอะไรมากนะครับ แต่เจาะรูเพิ่มมันก็หายไปนะครับ ส่วน crash bar นี้ก็ที่จริงมันไม่สามารถใส่ด้วยกันได้ แต่ผมเอาเอามาเชื่อมเชื่อมให้มันติดกับตัวนี้เพื่อต่อกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟนะครับไฟ หกสิบ วัตต์นะครับสปอตไลท์ค่อนข้างที่สว่างเลยสว่างมากเลย ใช้บนท้องถนนก็ค่อนข้างที่จะเกรงใจคนอื่นนะครับ <laughs> เพราะมันสว่างเกินส่วนมากก็จะใช้ไฟปกตินะครับบนท้องถนน แล้วก็สปอตไลท์ก็จะใช้เฉพาะในป่า มาที่ตัวกันลายนะครับกับกระเป๋าด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าด้านข้างนี้เพิ่งได้มาเลย เพราะว่ามีปัญหาเรื่องการ เวลาเราจะหยิบของอะไรที่อยากใช้ตอนเดินทางนะก็สามารถเปิดใช้ได้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกันลายไอ้กัน กันถลอกกันลายอะไรอย่างเนี่ยไอ้ผมก็ลืมชื่อทางการกัน ก็สามารถวางกับกระเป๋าปกติผมจะวางถุงน้ำไอ้ถุงกันน้ำซึ่งเวลาวางถุงกันน้ำปุ๊บเราจะเอาของอะไรมาวางก็ยากอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นกระเป๋าที่สามารถรูดซิปเปิดปิดได้ เวลาเราหยิบของอะไรจะได้สะดวกก็มาที่ rack ข้างนะครับ rack ข้างของผมแล้วก็จะเป็นของเทปทั้งสองฝั่งเลยหนึ่งชุดเนี่ย ก็ฝั่งขวาผมจะจะใส่เป็นถังน้ำมันสามลิตรนะครับ ตรงนี้ก็จะ ต่อนะครับยึดแข็งแรงอยู่นะครับ แล้วก็มี เสริมตัว กันความร้อนนะครับ เพื่อไม่ให้ความร้อนไปถึงตัวถังก็ช่วย save ได้เยอะนะครับ ช่วย save ตัวถังได้เยอะ มาที่ฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้ายผมก็ใส่กระเป๋า เจ็ดลิตรครับของ Motor Wolf ตัวนี้ก็มีแผนว่าจะเปลี่ยนให้มันใหญ่กว่านี้สักนิดนึงนะครับ แต่ก็ต้องคำนวณเรื่องน้ำหนักนะครับทั้งสองฝั่งต้อง balance กันนะครับ ต่อไปก็จะเป็น rack หลังของผมนะ rack หลังของผมก็จะติดปี๊บตัว สี่สิบห้า ลิตรไว้นะครับ ซึ่ง rack หลังของผมก็จะเป็นของซูโกไบนะครับ ซึ่งสามารถยกได้ สำหรับแบบนี้เลยนะครับ เมื่อมาช่วงที่เราอยากจะบรรทุกของเพิ่มขึ้นหรือว่าอยากให้มีคนมาร่วมทริปกับเราเราก็ยกมาด้านหลังอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัว น็อตนั้นล็อกไว้นะครับ ก็ค่อนข้างอยู่นะ แต่ถ้าช่วงไหนที่เราเดินทางคนเดียวหรือว่า ไปในที่ที่มันแบบทุรกันดารหน่อยก็ ดึงแบบนี้นะครับ จะทำให้แรงเหวี่ยงของรถมันไม่เหวี่ยงมาก แล้วก็ขึ้นเนินอะไรมันก็จะไม่ถ่วงหลังมากเกินไป ก็ถือว่าโอเค แต่ก็มีข้อเสียอยู่นะ ข้อเสียของตัวนี้นะพอมันจะมีจุดที่โยกได้นิดนึงนิดเดียว ซึ่งเวลาขับในทางที่วิบากหน่อยทางที่ลำบากหน่อยนะครับก็ ตัว ตัวนี้จะโยกนิดนึง แต่ก็มีวิธีแก้ ผมก็แก้ด้วยวิธีการ ใช้สายรัดนะครับ ใช้สายรัดรัดจากตัวนี้นะครับ มาที่ตัวโครงตัวนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับ จุดไหนบ้างนะที่ผมใช้ในการ ตั้งกล้องถ่ายคลิป ต้องมีคนถามแน่ผมก็เลยตอบไปเลย จุดแรกเราเป็นหลังปี๊บนะครับตรงนี้ นะครับก็ เป็นตัวขัน จุดที่สองก็จะเป็น ช่วง crash bar นะครับทั้งสองฝั่งเลย สองฝั่งเลยผมก็จะวางไว้นะครับ ส่วนจุดก็จะเป็นด้านหน้าตรงนี้ก็จะไม้ดึงออกมาประมาณ เกือบสองเมตรไม่ใช่สองเมตรดิ หนึ่งเมตรห้าสิบ แต่ตอนนี้ก็คือไปล้มที่หน้าตกเฮลโหลนก็หักก็รอมาเปลี่ยนใหม่ ซึ่งอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดนี้นะก็จะ ตัวตีจะเป็นตัวดึงขึ้นมาเราก็สามารถย้ายไปปิดตรงไหนก็ได้ ก็ได้มุมหลายมุมนะครับทำให้คลิปเราไม่ดูไม่ค่อยน่าเบื่อมากนี่ก็จะเป็นวิวหลังการใช้งาน ของผมกับเจ้ารถ พี จี วัน หลังจากที่ทุกคนถามออกมาเยอะนะ